วันนี้ผมมีอาการเจ็บที่ฝ่าเท้าครับ ก็เลยลองมาปรึกษาที่ Premio Grand Wellness บ้านบึงชลบุรี เข้ามาปุ๊บก็รู้เลยนะครับว่าที่เนี่ยบริการดีมาก พนักงานยิ้มแย้มเป็นกันเองนะครับและให้ข้อมูลอย่างดีเลย อบอุ่นและเข้าใจปัญหาของเรา ตอนเริ่มรักษานะครับก็จะมีการซักประวัตินะครับตรวจร่างกายอย่างละเอียดยิบนะครับด้วยเครื่องมือทันสมัยที่นี่โอโถงและใหญ่มากนะครับเห็นไหมครับเตียงเยอะมาก อุปกรณ์ก็เพียบดูแล้วเนี่ยพรีเมียมสุดๆไปเลย และวันนี้นะครับผมได้รักษาด้วยโปรแกรม Focus Shock Wave เครื่องนี้นะครับจะส่งคลื่นเข้าไปตรงจุดที่เราเจ็บนะครับช่วยสลายผังผืดกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้ปวดน้อยลง เวลาเคลื่อนไหวเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย ที่สำคัญนะครับวิธีนี้เนี่ยทำให้เราไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องทานยาด้วย หลังทำเสร็จนะครับนักกายภาพนะครับก็จะสอนท่าบริหารสำหรับดูแลตัวเองต่อที่บ้าน และที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับคือบางส่วนเท่านั้นนะครับของอาณาจักร Premio Grand Wellness เพราะที่นี่นะครับถ้าให้ครบจริงๆนะเขามีทั้งสปาพรีเมียมออนเซ็นนะครับฟิตเนสสำหรับผู้สูงวัย เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่สุดของ WellnessCenter ของบ้านบึงครับช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับ แต่ก็มาใช้บริการได้แล้วนะ โดยที่เขาจะเปิดเป็นทางการมีงาน Grand Opening เนี่ยวันที่ 30 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน ถ้าใครสนใจมาวันนั้นนะครับ จะได้รับโปรพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์ต่างๆ มากมายครับ